สวัสดีค่ะ ในการจัดทำ sitemap หรือแผนที่เว็บไซต์ หรือแผนผังเว็บไซต์ เป็นหน้าเว็บที่ระบุว่าเว็บไซต์นั้นๆ มีหน้าเว็บต่างๆ อยู่ที่ไหนบ้าง และมีหน้าใดเชื่อมต่อ เชื่อมโยงไปยังหน้าไหน ซึ่งเป็นการรองรับให้ทุกๆ หน้าของเว็บไซต์ถูกเข้าถึงได้โดยทั้งหมด และเอื้อต่อ Spider ของ Search Engine หรือเครื่องมือค้นหา ในการเข้ามาเก็บข้อมูลของเว็บไซต์อีกด้วยนะคะสำหรับขั้นตอนการจัดทำ sitemap จะทำได้โดยคลิกที่ไอคอน sitemap หลังจากนั้นคลิกสร้าง XML sitemap ระบบก็จะทำการสร้าง sitemap ให้ โดยจัดเก็บไว้ในชื่อไฟล์ sitemap.xml เมื่อเราสร้าง sitemap เสร็จแล้ว ก็จะไปถึงขั้นตอนของการลงทะเบียนกับ Google เพื่อแนะนำเว็บไซต์และ sitemap ของเราให้กับ Google โดยมีขั้นตอนดังนี้ไปที่หน้า Gmail โดยไปที่เว็บไซต์ www.gmail.com หากเรายังไม่มีบัญชีรายชื่อกับ Google สามารถสมัครได้โดยคลิกที่สร้างบัญชี ในกรณีนี้เราจะลงชื่อเข้าใช้งานนะคะ โดยการล็อกอินเข้าสู่ระบบ โดยคลิกลงชื่อเข้าใช้งาน หรือคลิกเลือกจากลิงก์ google.com/webmaster/tools แล้วล็อกอินเข้าระบบค่ะ โดยใส่ชื่ออีเมลที่ได้ลงทะเบียนไว้กับ Gmail และใส่รหัสผ่าน คลิกลงชื่อเข้าใช้ ที่บริเวณนี้ก็จะเป็นเรื่องการ add site นะคะ คลิกที่เพิ่มไซต์แล้วป้อน URL ของเว็บไซต์ แล้วคลิกดำเนินการต่อ หลังจากนั้นเลือกวิธีการอื่น คลิกที่แท็ก HTML เพื่อเพิ่ม Meta Tag ลงในหน้าแรกของเว็บไซต์ คัดลอก Meta Tag โดยลากเมาส์แล้วกด Ctrl C หรือคัดลอก หลังจากนั้นกลับไปที่หน้า Generate XML ใน Web Editor ของ NineNIC แล้วกลับไปที่ Search Engine เข้าไปที่ Meta Tag คลิก Edit ที่ Default Meta Tag เลือกใส่โค้ดด้วยตนเอง และคัดลอกโค้ดของ Google ไว้โดยแปะลงไปเลยค่ะ ใช้ Ctrl V วาง หลังจากนั้นกด Save ค่ะ กลับไปที่หน้าเครื่องมือ Webmaster อีกครั้งหนึ่ง แล้วคลิกยืนยัน เราก็จะได้ยืนยันความเป็นเจ้าของเว็บไซต์แล้ว หลังจากนั้นดำเนินการต่อทำการส่งข้อมูล sitemap ให้กับ Google โดยคลิกที่ sitemap คลิกที่เพิ่มแผนผังเว็บไซต์ ใส่ชื่อ sitemap.xml แล้วคลิกส่ง sitemap หลังจากนั้นคลิก Refresh หน้าเว็บ ระบบก็จะแสดงแผนผังเว็บไซต์ที่เรามีการส่งเข้าไป สังเกตได้ว่าได้แจ้งจัดทำดัชนีแล้ว แต่มีการรอดำเนินการ หลังจากที่บอทของ Google เข้ามาเก็บข้อมูลเว็บไซต์ของเราเรียบร้อยแล้ว สถานะถึงจะเปลี่ยนค่ะ